Autobots, transform and roll out!
Let's go. <laughs> Yeah, what's up, everyone? Welcome to DJ Ten Smith Channel. Yeah. สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Ten Cave House of Toys และนี่ก็คือ episode Optimus Prime Helmet จากค่าย Killerbody อยู่ข้างๆนี้แล้วนะครับผมเป็นอีกหนึ่งชิ้นที่อยากได้มานานมากๆแล้ว คราวที่แล้วรีวิวหัวคุณปู่กันดั้ม RX 782 ของบันไดไปแล้วก็บอกว่านี่แหละนะเป็นที่มาต้องไปตามล่าอันนี้มา มันออกมาน่าจะ 3 ปีแล้วเคยรีวิว Bumblebee ไปแล้วจาก Killerbody ตอนนั้นกะเก็บแค่ Bumblebee เพราะว่ารู้สึกว่ามันเท่สุดหน้ากากมันเปลี่ยนได้ถ้าเกิดใครเคยดูนะ อันนั้นก็ 2 ปีที่แล้วแล้ว อันนี้ออกก่อนก็น่าจะมี 3 ปีแล้วเหมือนกันนะครับ ของหมดแล้วบนเว็บไซต์ Killerbody แต่ลองไปหาดูตาม eBay ก็มีอยู่ แล้วสั่งไปโดนยกเลิกเฉย ก็เลยมาประกาศโพสต์ตามหาในกลุ่มนะบน Facebook Transformer เมืองไทยเนี่ย แล้วก็มีร้านหนึ่ง มีของอยู่พอดีชิ้นสุดท้ายก็เลยได้มันมานะครับ นี่แหละเดี๋ยวก็จะจัดเอามาวางอยู่ข้างหลังเนี่ยสามหัวเลย Bumblebee Optimus Prime แล้วก็เนี่ย Gundam RX 782 นะครับ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปได้เห็นแน่นอนเรียงกัน 3 หัวเท่ๆ เดี๋ยวก่อนจะไป Unboxing บอกลายแทงกันก่อนเลยสำหรับใครที่เข้ามาดูแล้วสนใจอยากได้พวกเนี่ย Transformer Helmet จากค่าย Killerbody นะครับ เดี๋ยวจะแปะเว็บไซต์ของ Killerbody ไว้ที่ใต้คลิปนี้ให้ละกันนะครับ เขาทำออกมามากกว่า 2 หัวนี้แล้วนะ Bumblebee นะครับผมนี่เลยยังหาได้อยู่ยังสั่งได้อยู่นะ ราคาอยู่เนี่ย11,725 บาทนะลด 15%ด้วยตอนนี้ แต่มันจะไม่มีฐานมาให้นะ อันนี้ก็ไม่มีฐานต้องสั่งแยก ตอนนั้นผมสั่งมาทั้งชุด ไอ้ฐานของ Autobot เนี่ยมันอยู่ 5,000 กว่าบาท ที่เป็นเหมือนฐาน Bluetooth Speaker แต่เขาจะมีฐานรุ่นใหม่ออกมา เพื่อให้เอามาวางกับนี่เลยหัวของ megatron นั่นเอง megatron จะเป็น helmet ที่แพงที่สุด ราคาอยู่ที่ 18,852 บาทตอนนี้นะครับ ส่วนฐานของ megatron นี่เลยจะเป็นทรงนี้มีโซ่รอบๆนะ 6,735 บาท และเขาก็มีตัวนี้ออกมาเป็น1ต่อ1 life size เจ้าสคอเปลนั่นเองนะ ไอหมอที่รักษา megatron ตัวนี้ก็แอบเท่อยู่เหมือนกันใครชอบจัดมาวางคู่กันก็จะเท่มากๆนะครับ และเขาก็มีนี่เลย Optimus Primal นั่นเองจากภาคล่าสุด Rise of the Beast ราคาอยู่ที่ 9,586 บาทนะครับสำหรับ Primal และก็ตอนนี้หัวใหม่ที่ออกมาล่าสุดนะ ออกมาจำหน่ายแล้วสั่งได้แล้วกับหัวของ Mirage นะครับ เท่มากสวยมากเหมือนกัน 1655 บาทนะครับ ส่วน Optimus Prime นี่เลยราคาอยู่ที่ 12,000 บาท โซเอานะครับผมยังไม่มีการรีออกมาใหม่ก็ต้องรอนะ ใครอยากได้นะเผื่อเขาจะรีออกมาหรือว่าก็ต้องหาตามกลุ่มหรือว่า eBay แล้วกันแต่ราคาเป็น resale แล้วนะจ๊ะตอนนี้ แกะกล่องกันเลยครับผม กล่องก็เป็นสีดำมาแบบนี้นะครับ มีลายเหมือนว่าเป็นหน้า Optimus Prime แต่จะเขียนว่า Transformer Bumblebee นะครับผม เพราะว่ามาจากหนังภาค Bumblebee นั่นเอง ตอนนั้นก็คือออกมา 2 หัว Optimus แล้วก็ Bumblebee เป็น license นะครับ Killerbody ได้ license จาก Hasbro นะ Hasbro คือผู้ถือลิขสิทธิ์ผลิต Transformer เจ้าใหญ่นั่นเอง เจ๋งกว่า Hasbro เคยทำ Optimus ทำ Bumblebee ที่เป็นหมวกแบบนี้ แต่รายละเอียดสู้ Killerbody ไม่ได้เลยนะ ค่ายนี้จัดเต็มมาก ๆ ถ้าเกิดเป็นTransformer แล้วแปลงร่างตอนนี้ก็ต้องยกให้ Robosen นั่นเองนะ ออกมา 3-4 ตัวแล้วนั้นก็เจ๋งเหมือนกันแต่ตัวแบบ 20,000 กว่า 30,000 เลย อ่ะ ก็มีคู่มือ Optimus Prime มา 1 แผ่นแบบนี้นะครับ ฟึบตึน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 เฮ้ยอะไรร่วง อ๋อ สายชาร์จ เป็น Type C โอเค มา ฟึม Autobot Roll Out แล้วก็มีนี่มาอีก 2 ชิ้น คืออะไร คืออะไร part ตรงไหน ต้องประกอบด้วยเหรอ นี่เลย ใส่ตรงไหนอะ ตึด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 เดี๋ยวดูคู่มือแป๊บ นี่อะไรครับ ฐานนะครับ Autobot ของ Killerbody ที่เขาทำขายอันนี้ 5,000 กว่าบาทนะกันนั้นก็จัดมาคู่หนึ่งเลยเซ็ตมันเท่ มันเท่ แต่แอบเกะกะกินพื้นที่หน่อย แล้วเราก็เอาหัวนี่เลย Optimus Prime มาวางแบบนี้ มันก็จะแบบอลังการนะ ไอ้นี่ชิ้นส่วนเป็นตัวข้างๆนะครับ นี่เลย แค่นี้ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ รายละเอียด วัสดุคือพลาสติก ABS นะครับผม ขนาดไม่ใช่1ต่อ1เป็นขนาดย่อส่วนลงมาให้เป็นหัวคนใส่เล่นได้นะครับ ลงสีมาเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็มีพวกรอยแบบว่า damage เป็นจุดดำๆดำๆทำเป็นเหมือนมีถลอกมานิดหน่อย อารมณ์ให้ดูเหมือนว่าเป็นเหล็กนะ ตรงสีเงินนะหน้ากากตรงนี้เท่มาก นี่เห็นไหมว่ามันขยับได้ เดี๋ยวเราจะต้องลองนะ เปิดใส่ถ่านใช่ไหมครับ แล้วก็ ไม่แน่ใจว่า voice command เสียงหรือเปล่านะ แล้วก็มีตาตรงนี้น่าจะมีไฟขึ้นมานะ แต่เท่มากสวยมาก เป็นหัวแบบ Helmet Optimus Prime ที่น่าจะสวยที่สุดในแบบว่าตลาดตอนนี้แล้วอะ่ะ เออแบบใส่เล่นได้อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้แอบงงครับเขาให้สายชาร์จ Type C มานะ แต่ในคู่มือเนี่ยให้เปิดที่หัวแล้วใช้ถ่าน 2A 4 ก้อน เออ อันนี้แอบ หารูเสียบสายชาร์จ Type C ก็ไม่เจอ แต่ของ Bumblebee อ่ะเป็น เสียบสายชาร์จมาแล้ว แต่เป็น Micro USB นะครับ ด้านหลังตรงหัวเนี่ย มันจะมีเป็นเหมือน Volume Control หมุนๆนะ มันเป็น Bluetooth Speaker ด้วยนะ เปิดเพลงได้ต่อ แต่เดี๋ยวค่อยหาวิธีมา pair ตอนนี้หาวิธีเปิด on ก่อน ว้าว ว้าวได้ยินเสียงใช่ไหม นี่เลยจะมีที่หูอันนี้ครับกดค้างแล้วก็จะเปิด เสียงดัง สะใจดีแล้วก็มีหูซ้ายกดได้อีกเหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวลองเปิดให้ดูใหม่
Autobots, transform and roll out. I am Optimus Prime. Autobots, transform and roll out. I am Optimus Prime.
นี่เลยครับได้แค่นี้พูดแค่2ประโยคนะแล้วก็ปิด <coughs> จบแล้วไม่ได้เป็น voice command เหมือน Bumblebee นี่แหละลูกเล่นมันไม่ได้เยอะเหมือน Bumblebee ตอนนั้นก็เลยเฉยๆแบบว่า ลังเลแต่เสียงดังสะใจดีกลไกหุ่นยนต์แล้วก็เสียง Optimus Prime ก็เหมือนเลยเท่ดีนะครับ นี่ครับผมสาย Type C ที่เขาให้มาครับรูเสียบจะอยู่ด้านหลังอันนี้ เหมือนว่าใส่ถ่านเนี่ยเล่นระบบไฟที่ตากับเสียงแต่ถ้าจะเล่นลำโพงบลูทูธต้องเสียบปลั๊กเพราะว่าใช้ไฟเยอะอะไรประมาณนี้แน่ๆเดี๋ยวลองดู เชื่อมต่อบลูทูธครับนี่เลยชื่อก็คือ Optimus Prime พอเราเสียบปลั๊กมันจะมีสัญญาณขึ้นมา นี่แล้วก็มีเสียงการต่อบลูทูธแบบ Optimus Prime ตึงๆมาลองฟังเสียงกันดูซิว่า มัน ลำโพงจะเพราะไหมของ Bumblebee ลำโพงก็ไม่ได้เพราะอะไรนะ เดี๋ยวลองเปิดเพลง เร่งเสียงจาก iPad ปิดได้เหมือนลำโพงบลูทูธทั่วไปโอเค หรี่เสียงที่หัวได้ ลำโพงก็คือซ่อนอยู่ตรงนี้ เสียงก็ไม่ได้ดังมากนะครับผมนะก็เปิดฟังชิวๆได้ถ้าเกิดใครจะใช้แบบว่า เป็นลำโพงไว้ฟังเพลงแต่ถามว่าเสียงดีไหมไม่ได้ดีครับลำโพงไม่ได้แบบว่า สู้แบบพวกบลูทูธแบบยี่ห้อดีๆอะไรอย่างเงี้ยนะ และเมื่อกี้ก็ลองแล้วนะครับก็คือถ้าเกิดเราเล่นเพลงบลูทูธอยู่กดตัวนี้ไม่ติด ตอนนี้ก็ไม่ติดนะ เพราะว่าเสียบอยู่หรือเปล่าต้องถอดสายออกก่อน ระบบเปลี่ยน
Autobots, transform and roll out.
ฉะนั้น ถ้าเสียบสาย Type C อยู่เล่นไม่ได้นะระบบ Autobots นะครับ คราวนี้ครับผมมาลองใส่กันเลย ต้องมีพับหูหน่อยสำหรับผมหัวโตแอบเข้ายากแล้ว มันไม่มีปุ่มไหนกลางออกอ๋อ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วไอ้ตรงนี้นี่แหละที่เขาแบบว่าให้เราใส่ทีหลังสำหรับคนหัวโตใช่ไหม ใช่ด้วยอ่ะ มันก็จะเข้าได้ง่ายขึ้นแบบนี้นะฮะ มองเห็นนะชัดเจนอยู่นี่ด้านข้างปุ๊บปุ๊บนะก็ กระดกกระดกอย่างนี้อยู่นะครับอ่ะอันนั้นไม่ใส่แล้วกันลอง test เสียงดังสุดน่าจะหนวกหู โอ้โหลั่นหูเลย
Autobots, transform and roll out.
เย้
I am Optimus Prime. Autobots, transform and roll out. I am Optimus Prime.
อ่ะ ก็เท่ๆดีข้างในหัวก็เสียงดังใช้ได้ และนี่ก็คือหัว bumblebee นะครับผมที่ได้มา 2 ปีแล้วให้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะ อันนี้แนะนำเลยของยังมีอยู่นะ ใครชอบจัด เพราะว่าเจ๋งมาก ข้อเสียเดียวเลยก็คือ voice command ต้องสั่งเป็นภาษาจีน นี่ก็ลืมไปแล้วว่าภาษาจีนมันสั่งยังไง แต่มันมีรีโมทที่มากับตัวฐานตัวนี้ให้สามารถบังคับได้ นี่เลย Battle Mode เท่มาก เท่มากครับ หล่ออ่ะ เดี๋ยวมาใส่คู่กันหน่อยสิ Bumblebee
I am Optimus Prime. Autobots, transform and roll out.
Let's go <laughs> ก็จัดให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับผมทั้ง Optimus Prime แล้วก็ Bumblebee ตอนนี้ 2 หัว ถามว่าหัวอื่นอยากได้ไหมก็อยากได้นะ แต่ไม่มีพื้นที่แล้ว แต่ถ้าเกิดใครเป็นแฟน Transformer แนะนำเลยนะ มีหัว Killerbody แล้วมี Robosen คือว้าวที่สุดแล้วสำหรับ Transformer แต่อย่าลืมนะสั่งของจากเว็บต่างประเทศมามันต้องมีภาษีแล้วก็ค่าชิปปิ้งขนส่งอีกนะครับผม อันนั้นก็ลองเช็คดูเวลาเช็คเอาท์อีกทีหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวลองวางกัน 3 หัวดูซิว่ามันจะว้าวแบบที่คิดไหม เอาละครับผมจัดหัวคุณปู Optimus Prime เข้าไปเรียบร้อยแล้วนี่เลย Bumblebee แน่น ๆ ชุมชนแออัดชั้นนี้ Fast and Furious Transformer แล้วก็กันดั้มนะแล้วก็มี Evangelion ทางป๊อปคอร์นล่าสุดมาด้วยนะครับ คุณปู่วางอย่างนี้ไม่เจ๋งแล้ว ต้องมีขาตั้งแล้ว ต้องไปจัดขาตั้งตัวนี้มามันถึงจะเท่นะวางคู่กันอย่างนี้ นะเอาไว้เดี๋ยวค่อยไปรอจัด อีกทีหนึ่งจากเว็บ Killerbody นะครับ เอาล่ะ ใครชอบหัว Transformer จาก Killerbody ก็ตามลายแทงลิงก์ข้างล่างได้เลยครับ เดี๋ยวแปะไว้ให้นะครับทุกคน แล้วเจอกัน Autobot Roll Out.